เอาละฮะ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็เหล่านักเดินทางทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปเกมอน Brick Bronze แล้วเราก็อยู่กับผม I am BlackCAT และก็เจ้าเหมียวนั่นเองนะครับ นี่ก็คือโปเกมอน Brick Bronze part ที่ เก้า แล้วนะฮะ หลังจากตอนที่แล้วนะครับ เราก็ได้สำรวจทะเลสาบลากูน่าไปแล้ว วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกคน มุ่งหน้าสู่เมืองต่อไปกันเลย เพื่อไปเอาเข็มกลัดยิมอันที่สามเอาละครับ เราต้องทำ ที่เราเคยทำกันประจำทุกครั้งก็คือสอบถาม call center นะฮะ ถ้าเกิดคุณลงที่เขา บนเส้นทาง Route แปดนะครับ คุณก็จะเห็น มหาสมุทรที่สวยงามอ่า แสดงว่านี่เราอยู่บนยอดเขานะครับ แล้วเรากำลังจะลงยอดเขานั่นเอง โอเค ไปกันเลยดีกว่า อ่า Route แปดฮะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าโปเกมอนที่ผมมีนะฮะ ตอนนี้คือไอเมนนะครับ เลเวลสามสิบห้านะครับ แล้วก็เจ้าหมาเลเวลยี่สิบสองนะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับราฟนะฮะ เลเวลสิบห้าเพิ่งจับได้จาก Route เจ็ดนะครับผม ก็คนอื่นอาจจะถามว่าโปเกมอนของผมหายไปไหนหมด ผมเอาไปเก็บไว้ที่ กล่องนะครับ ในกล่องที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นั่นเองนะครับผม ก็ขอไม่เอามาใช้นะฮะ แล้วก็ฝากที่ daycare อยู่สองตัวนะปะ Route แปด เอ้า ไอ้นี่ใครเนี่ย นี่ไอ้ไอ้นี่ปะวะ ไอ้เจ๊กปะวะ ที่มันบอกจะมาช่วยสู้เราตอนที่เราอยู่ที่ยิมไฟ อ่า ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าคุณจะตามฉันทันแล้วนะ คุณจัดการทีมอีคิปด้วยตัวคุณเอง มันเป็นอะไรที่กล้าหาญมากๆเลย ผมขอพูดตามตรงนะ ผมเนี่ยใช้เวลารออยู่ที่ยิม แล้วก็รอเซบาสเตียนกลับมา และฉันเนี่ยก็จะเอาเหรียญยิมเป็นคนแรก อ๋อ และฉันก็กลัวเกินไปที่จะไปต่อสู้กับทีมอีคิป แต่คุณน่ะ มีความกล้าหาญ แล้วก็สามารถทำสิ่งนั้น ได้สำเร็จด้วยพวกโปเกมอนของคุณ ฉันเนี่ยชื่นชมความแข็งแกร่งแล้วก็ความมุ่งมั่นของคุณมากๆเลย แล้วก็เส้นทางที่คุณใช้ ฝึกโปเกมอน ฉันเชื่อว่าคุณเนี่ยจะสามารถเอาครอบครัวกลับมาได้ในเวลาไม่นาน ฉันรู้ว่าคุณจะสามารถทำได้ เอาละฉันรู้แล้ว คุณสามารถ ช่วยแสดงให้ฉันเห็นได้ไหมว่าคุณเนี่ย train โปเกมอนของคุณยังไง ไปสู้กันเถอะกับเราเทรนเนอร์ที่ Route แห่งนี้ไปด้วยกันเถอะ ฉันจะให้คุณเป็นผู้นำเลยนะ ฉันเนี่ยมี potion เป็นตันๆเลยนะ โอ้โห potion เป็นตันๆ เดี๋ยวคนอาจจะงงนะครับมันคืออะไรนะฮะ potion เป็นตันๆเนี่ยก็คือมียาเนี่ย เยอะมากๆ ยาฟื้นฟูเลือดโปเกมอนเยอะมากๆ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ถ้าโปเกมอนของคุณเนี่ยได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้ ฉันก็จะสามารถเพิ่มเลือดมันได้ภายในภายหลัง โอเคนะฮะนี่คือไอ้เจ๊กเหรอไอ้เจ๊กมันไม่ยอมไปสู้กับทีมอีคิปก็ว่าอยู่เพราะว่ามันกลัวนี่เองนะฮะ แล้วก็บอกว่าจะไปสู้พร้อมเราเอาเจอโปเกมอนนะครับเรามาดูโปเกมอนกันว่าใน Route แปดฮะมีตัวอะไรโอ้โหโอดิน เป็นโปเกมอนธาตุพืชนะครับออกมาเจ้าเม่น แต่เราจะไม่สู้นะครับเราจะหนีนะฮะ เสียเวลาครับ เราต้องต้องมุ่งหน้าไปสู่ที่ยิมสามฮะ ตื้อตื้อโอ้ยแล้วไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กนี่ตามเรามาอย่างเงี้ยเหรออ๋อไอ้เจ๊กมันอยากให้เราโชว์ฮะว่าการ train โปเกมอนของเราเป็นยังไงครับ อ่าพวกคุณทั้งสอง ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยมันจะมาสู้กับเรา เอเค เฮ้ยสองต่อหนึ่งว่ะ นักสะสมนกนะฮะ Bird Keeper Bird Keeper หยิบเจ้านกออกมาสองตัวเย็ดเคเป็นการ duel สองต่อสองแม่งโคตรเท่บอกเลย
ว้าว
อะไรวะเนี่ย มีพีเจียแล้วก็ฟินชินเดอร์นะฮะ เอาละครับ แล้ว เราจะเลือกโจมตีสองตัวได้ไหมเอา Flame Charge ก่อนแล้วกันนะครับโจมตีอ๋อเลือกโจมตีได้เลยครับว่าจะโจมตีตัวไหนระหว่างฟิชินเดอร์หรือพิชิโต้นะฮะเอ้ยโจมตีโปเกมอน ฝั่งเราได้ด้วย ได้ด้วยปะเนี่ยเย็ดเค เวรกรรม สามารถโจมตีโปเกมอนฝ่ายเดียวกันได้ด้วยนะครับอย่าไปทะลึ่งนะฮะไม่งั้นแม่ เราเหมือนแบบจะเสีย turn ไปฟรีๆนะครับโอเค โหโดนโจมตีหนักนะครับเอา Flame Charge ครับโจมตีพิเจนโตไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุพืชนะครับรู้สึกว่าเฟชินเดอร์ไอตัวนกตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นโปเกมอนเป็นธาตุนกแล้วก็ไฟผสมกันนะครับผม ต้องใช้ท่าพวกกายภาพนะโอเคเอาตายไปแล้ว ไอ้เจ๊กโปเกมอนแม่งโคตรอ่อนแอฮะ เลเวลยี่สิบเองดูเวลโปเกมอนธาตุไฟเอาดิเลเวลสามสิบห้านะครับ ใช้ท่า Swift แล้วกัน นี่คืออะไรเนี่ยสีฟ้าติดสองตัว โอ้โหโจมตีหนึ่งครั้งโดนโปเกมอนสองตัวท่า Swift แม่งโคตรเจ๋ง อ่ามีการเพิ่ม speed ด้วยฮะเฟชินเดอร์ อ่าไอ้ม้าลายโจมตีครับผม นกมันมีเยอะมากอะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะใช้ท่า Swift ครับ หนึ่งทีสองตัวแม่งโคตรคุ้มใช้ท่า Swift โจมตีมัน นี่เรียบร้อยตายไปครับ เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีมีท่าไซโคนโอ้เพิ่มเพิ่มค่าหลบหลีกนะครับผม แล้วก็ติดอัมพาตเฉยเลย มา เดี๋ยวตัวเดียวก็ใช้ท่ากงล้อเพลิงฮะโจมตีไปเลยฮะสตาร์วาเลียตุ้มเรียบร้อยเลเวลยี่สิบสี่ ผมคิดว่าโปเกมอนของเราเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะฮะอ่าเลเวลสามสิบหกแล้วด้วย โอเคได้เงินมาเก้าร้อยหกสิบบาทนะครับสำหรับการชนะในครั้งนี้ฮะอ่าเกิดอะไรขึ้น ตึก อ่าจะบอกนะว่าไอเมนผมเนี่ยมันพัฒนาร่าง ใช่จริงๆด้วย ในสุดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลย ร่างสามเป็นไงวะ <laughs> ร่างสามมันก็ไม่ต่างกับร่างสองเลยนะ รู้สึกว่ามันจะตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ <laughs> จะยืนสองขาหรือเปล่าวะ โอ้ยตายแล้ว ไอเม่นร่างสามครับ อ่าเป็นการต่อสู้ที่ดี เอาละ ขอฮิวโปเกมอนคุณหน่อยสิ อย่าบอกนะว่าเลือด อู้กลับมาเลือดเต็มเลยครับ เหมือนมีโปเกมอนเซ็นเตอร์ฮะ ตามติดชีวิตครับ โหข้างหน้า โอ้โห แล้วข้างหน้าครับ เหล่าเทรนเนอร์ที่พร้อม battle นี่มีเต็มไปหมด นั่นไง ไปถึงปุ๊บก็โดนโบกไม้โบกมือ อ่า สวัสดี อ่า โชคดีสำหรับคุณ โปเกมอนของฉันเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้แล้ว เลดี้ลูซี่ โอ้โห เอ้ย ฟูชิดาเน่ อันนี้เป็นโปเกมอนธาตุพืชสองตัวเลยครับผม และอันนี้ก็น่าจะเป็นร่างสองนะ กรูมนะฮะ อืม เอาไงดี เอาท่า Swift ก็จะโดนสองตัว อ่ะ ลองดูท่า Swift ครับ จริงๆ พวกท่า Swift เนี่ย กับโปเกมอนธาตุพืชรู้สึกว่ามันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดเป็นท่าไฟเนี่ยอาจจะตายเลยก็ได้ ลองดูใช้ท่าไฟนะครับ ถ้าเกิดใช้ท่าไฟนี่น่าจะตายนะครับผม แนะนำนะครับว่าให้โจมตีโปเกมอนไอตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าท่ามันเยอะ มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกท่าหลับแล้วก็พวกท่าอัมพาตเนี่ยจะเยอะมากเลยไอตัวที่ชื่อว่ากรูมเมื่อกี้นะฮะ เอาท่าที่แรงที่สุดโจมตีโปเกมอนธาตุพืช จะได้ผลดีที่สุด ติด super effect ด้วยเห็นป่ะทีเดียวตาย ถือว่าคุ้มครับ เรียบร้อย อ่า สุดยอด แล้วก็ได้เงินมา พันสามร้อยแปดสิบ บาท เป็นการต่อสู้ที่ดี เอาละ ขอฮิวโปเกมอนคุณหน่อยสิ พูดประโยค พูดแต่ประโยคเดียวหรือไงวะ ครับ ไปกันต่อฮะ มุ่งสู่ยิมสาม เราจะสู้เขาดีไหมอ่ะ จริงๆ เรามีทางเลือกนะครับว่าเราจะสู้ก็ได้หรือไม่สู้ก็ได้นะฮะ เอาวะ สู้ดีกว่า เราขอดูโปเกมอนกันหน่อยดีกว่าว่ามันมีดีแค่ไหนฮะ อืม มา สคูลเกิล นักเรียนหญิง เอ้ย นี่มัน มินัทพันส์ โปเกมอนตัวนี้นะครับ เป็นประเภทธาตุสายฟ้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเหมือนปิกาจูอะ เพราะว่าผมเคยดูพวกไอ้นี้อยู่ ตอน The Movie เอาเลย ใช้ท่า Swift ไปเลยฮะ ต้องระวังติดสถานะอัมพาตด้วย เป็นสิ่งที่กลัวที่สุดเลย เวลาติดสถานะอัมพาตอะ ถ้าเกิดเราไม่มีพวกยา poison มานี่มันจะแบบลำบากมากอะ เหมือนติดสถานะพิษเลยอะ มันไม่หายนะ พวกสถานะเนี้ย ติดจนกว่าเราจะไปรักษาหรือไม่ก็ต้องใช้ยา ใช้ท่า Swift โจมตีมัน พัสตายไปแล้วครับ เหลือมินัทนะครับ โอ้ย โปเกมอนเราจะตายนะฮะ เอ้ย โปเกมอนฝั่งของเพื่อนเราจะตายครับ ไอ้เจ๊กนะฮะ น่าจะเป็นไอ้เจ๊กแหละฮะที่ตามเรามา เพราะว่าโปเกมอนของมันก็คือประเภทนี้เลย มีชาวเวอร์นะฮะ คือร่างสองของอีวุยนะครับ มา นี่โปเกมอนอะไรเนี่ยแมว โปเกมอนแมวปะวะ เหมือนเจน้ำเลยฮะแคคแคตเตอร์ครับไป โจมตีด้วยท่า Swift เป็นท่าที่แบบคุ้มมาก โจมตีหนึ่งนัดได้สองตัวอุ้ยอุ้ยจะตายฮะเอาละใช้ท่า Swift อีกรอบนึงเป็นการปิดฉากทั้งสองตัวดูซิจะตายไหมโอ้โห เรียบร้อย ได้เงินมาเจ็ดร้อยฮะเป็นการต่อสู้ที่ดี ขอฮิวโปเกมอนของคุณหน่อยสิเอาแค่นี้ แม่งพูดอยู่ประโยคเดียวจริงๆ ไปครับป่าข้างหน้าฮะเราจะไม่เข้าป่าครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีบ่อน้ำครับขอสำรวจหน่อย อ่ารู้สึกว่ามันจะเป็นบ่อน้ำที่ค่อนข้างเก่าแก่นะ แล้วทำไมหน้าตาคนที่เส้นทางนี้มันปากมันต้องแบบมึงเก่าอ่ะมึงเก่าอ่ะ <laughs> หาเรื่องเหมือนปากจะหาเรื่องตลอดเวลาเลย อ่า สองต่อหนึ่งอย่างนั้นหรือ ฉันก็สามารถบอกได้ว่านี่มันเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากแน่นอนเอาละมาสู้กันเถอะ Schoolboy ครับเมื่อกี้ schoolgirl อันนี้ schoolboy นักเรียนชายนักเรียนหญิง เค โปเกมอนตัวนี้นี่ธาตุไฟเว้ยจำได้เลยเนี่ย เอาใช้ท่า Swift อีมาจะตายแล้วฮะ อุ้ย สะท้อนกลับไปติด super effect ด้วยใช้อยู่ท่าเดียวครับก็มันคุ้มอ่ะมันโจมตีทีเดียวโดนสองดอกอ่ะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับเราจะได้แบบรีบเร่งในการต่อสู้ฮะแล้วก็รีบไปแบบยิมต่อไปอย่างไวนะฮะและอีกอย่างฮะท่า Swift เนี่ยถ้าเกิดเจอโปเกมอนธาตุไฟก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะถ้าเกิดไปใช้ท่าไฟเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าเลยก็ได้เดี๋ยวตัวเดียวนะครับใช้ท่า Cut นะลองดูท่า Cut ดิครับว่ามันจะเข้าไหมใช้ท่า Cut โจมตีไอเตาไอเม่น ดูซิเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม ปึ๊บโอ้โหไม่เข้าเลยแม่งถึกถึกมาก Shower ใช้ท่าอะไรก็ได้โจมตีไอเต่าดิให้มันตายไป นะ ดูแล้วดูใช้ท่าใช้ท่าอะไรก็ไม่รู้น่ะ เราต้องเป็นคนปิดฉากเองซะแล้วฮะอ๋อ ใช้ท่า Swift อืมเรียบร้อยตายไปได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อี เอ็กซ์ พี เป็นการต่อสู้ที่ดี เอาล่ะขอผมคิวโปเกมอนของคุณหน่อยสิ มันคุยอยู่ประโยคเดียวฮะไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊กนี่มัน ตามติดเหมือนยาลาเนก้าเลยเอ้ยฉันจะตุ๋ยตูดนายด้วยดุนแห่งเพลิงเอ้ยเอ้ยไอ้เจ๊กอยากเข้าหลัง ดูดิ แม่งตามติดชีวิตเลยฮะอ่างานของฉันคือตัดต้นไม้ที่นี่นะแล้วก็กำลังจะกลับไปที่มิวออนรูทเจ็ดนะครับ ตอนนี้ฉันก็มีเวลาที่จะต่อสู้ โอ้โห นี่มันบิดูปร่างสองฮะเห็นหน้าตามันแล้วมันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้ เอาโจมตีไปเลย ด้วยท่า Swift นี่แหละนี่แหละสองตัวตาย แนะนำเลยฮะสำหรับใครที่มาในเส้นทาง Route แปดนะฮะแล้วก็จะใช้เก็บเวลนะครับก็ให้ใช้ท่าที่มันแบบโจมตีโปเกมอนได้สองตัวนะเป็นมันจะเป็นการแบบลดเวลา เป็นการต่อสู้ที่ดีผมขอฮิวโปเกมอนของคุณหน่อยสิไอ้เจ๊กแม่งพูดอยู่ประโยคเดียวเอ้าเจอโปเกมอนว่ะ อะไรวะเนี่ยบันเดลี่ แต่พอเวลาเราสู้คนเดียวรู้สึกว่าเราจะไอ้เจ๊กจะไม่มาช่วยนะฮะ งั้นผมก็ขอโจมตีแล้วกันเอาธรรมดาครับ อืมใช้ท่ากองล้อเพลิงครับป้าบ ตายเลยทีเดียว โหและ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นจึ๊กนึง ต้องบอกว่าจิ๊ดเดียวจริงๆ ไอ้ลุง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 มาแอบอยู่ตรงนี้เหรอลุง โอ้สวัสดี ทำยังไงนะที่ฉันจะ present ให้คุณสนใจฉัน พวกคนหนุ่มสาวเนี่ย เขาแค่เดินผ่านมาแล้วก็ผ่านไปส่วนคนแก่ๆอย่างฉันเนี่ยก็ต้องถูกทิ้งไว้ตามลำพัง แต่การต่อสู้เนี่ยจะเป็นการ พิสูจน์ให้คุณเนี่ยสนใจฉันอ่าเดี๋ยวก็รู้ไอ้ลุง ลุงเก่าอะลุง เก่าอะลุง นี่ จัดไปเลยไอ้เม่นออกมา ลุงเขาเก่าครับเราต้องจัดให้หน่อยฮะด้วยท่าสวิปนี่แหละครับ แม่งมีอยู่ท่าเดียว <laughs> แม่งใช้ท่าเดียวจริงเออสวิปโอ้โหตายไปหนึ่งตัวครับใช้ได้ครับ แรงมากแรงมากดีมากไอ้เม่น เดี๋ยว เดี๋ยวพอชนะนี่เราจะเอาอาหารให้นายกินเยอะๆเลย <laughs> เฮ้ยมีวินดี้ด้วยว่ะวินดี้การ์ดี้ไม่รู้แม่งลืมลืมชื่อครับน่าจะเป็นการ์ดี้นะครับการ์ดี้น่าจะเป็นร่างแรกนะอันนี้เป็นโปเกมอนธาตุไฟนะครับเป็นโปเกมอนหนึ่งในคอลเลกชันที่ผมอยากได้ฮะ เป็นการต่อสู้ที่ดีขอผมฮิวโปเกมอนของคุณหน่อยสิไอ้เจ๊กแม่งพูดอยู่แค่นี้แหละ ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะสู้ดีปะ ไม่สู้ดีกว่าครับ ขอไม่สู้แล้วกันจะได้ไปเมืองต่อไปนะอุ๊ยโอ้โห ตรงนี้เราจริงๆผมก็ไม่อยากสู้นะ เดี๋ยวผมขอนี่เหรอ ขอตัดต้นไม้ตรงนี้ดีกว่าเพิ่งเห็นว่ามันมีด้วย อ่ารู้สึกว่าต้นไม้ต้นนี้เหมือนจะตัดได้นะจะใช้เอเมนตัดใช่ไหมเรียบร้อยครับใช้แน่นอนป้าบ นี่ครับเป็นเส้นทางลัดนะฮะอ้าวไม่ใช่ทางลัดนี่เป็นทางตัน แล้วนี่อะไรวะเนี่ย เป็นลูกสีเหลืองลูกสีเหลืองนี่คืออะไรวะ อ๋อ ที เอ็ม เจ็ดหก ได้ ที เอ็ม เจ็ดหก อยู่ในกระเป๋า อ่าโอเคอยู่ ยังไงก็ต้องสู้ครับเหมือนมันบังคับฮะ ไปเลย ตึงตึดึงตึงตึดึงตึง เบาทุยังเซงเซ คาราเต้ก็ต้องเป็นโปเกมอนสายนักสู้ ดูซิว่ามันจะสู้ไอเมนได้ไหมไอเมนโจมตีมันด้วยท่า Swift แม็กโชกี้หรือแม็กโชก็ไม่รู้รู้สึกว่าจะไม่ลดเลยฮะ โดนออฟเข้าไป ไอชาวเวอร์นี่ลดไปหวบเลย อาท่า Swift ครับโจมตีหนึ่งนัดได้สองดอก ปื๊บ ไม่ตายตายไปหนึ่งตัวแม่งมี แม็กโชกสองตัวเลยครับใช้ท่า Swift ไอเมนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยนี่มันหนุมานชานสมรว่ะเป็นลิงหางไฟด้วยอ่ะคิดถึงฮิโตคาเงะเลยอ่ะโจมตีด้วยท่าธรรมดาคงไม่ได้ผลนะครับท่าพวกท่าไฟนะต้องใช้ท่าสวิปเหมือนเดิมครับ อ่าโหทีเดียวทีเดียวตาย เป็นการต่อสู้ที่ดี เอาละขอผมฮิวโปเกมอนของคุณหน่อยสิ แม่งพูดอยู่ประโยคเดียวฮะ แล้วแล้วเราก็อุ๊ย <laughs> เราจะถึงทางออกอยู่แล้วอ่ะผมขอไม่สู้แล้วกันนะครับมันไม่ค่อยได้ อี เอ็กซ์ พี ฮะ รู้สึกว่าเราจะเราจะออกเส้นทางรู้ได้แล้ว BlackCAT มันเป็นอะไรที่สนุกจริงๆ ฉันได้เรียนรู้วิธีการต่อสู้จากคุณ ฉันตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ใช้ไอสิ่งที่ฉันเรียนมาในตอนนี้ ในการต่อสู้กับยิมข้างหน้าในเมืองถัดไป ฉันก็จะสามารถใช้ skill ที่คุณสอนฉันได้ ในยิมข้างหน้า เอาละแล้วเจอกันใหม่นะ BlackCAT ไปแล้วครับไอ้เจ๊กฮะ เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับมันจริงๆมันแบบ <laughs> มันเหมือนว่าแบบมาสกิดฮีโร่อะ เอาละไปข้างหน้าดีกว่าแต่ตรงนี้ครับผมเพิ่งเห็นว่ามันมีทางว่ะ แล้วอะไรวะเนี่ย มันมีทางมาด้วย เดี๋ยวค่อยเข้าไปแล้วกันนะครับแล้วก็เป็น ภาพ ภาพวาด แล้วดูภาพ มันเหมือนกันไหมเนี่ย นี่คือท้องทะเลนะ ท้องทะเลในเกม Roblox นะครับแล้วก็คือนี่คือภาพวาดที่มันวาดออกมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่า ผมว่า พี่ต้องวาดรูป พี่ต้องวาดผิดรูปแล้วล่ะท้องทะเลนี่มันไม่ได้ใกล้เคียงความเป็นจริงเลยนะฮะเดี๋ยวขอคุยเขาก่อนแล้วกัน อ่าก็นึกว่าจะมีอีเวนต์อะไรที่ไหนได้แม่งท้าเราสู้ แล้วก็ดูครับโปเกมอนของมันคือเอ็มอาร์นะฮะที่มีหางเป็นพู่กันใช้ท่ากองล้อเพลิงโจมตีไปแล้วผม เออ ทีเดียวตาย What the fuck แค่เนี้ย นึกว่าจะมีอีเวนต์อะไรแล้วมันดูมันยิ้มดูมันยิ้มดูมันยิ้ม เฮ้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  โอเคเราไปกันต่อดีกว่าครับไปเมืองถัดไปกันเลยดีกว่า เราเข้าไปใน gate แล้วแสดงว่าข้างหน้าน่าจะเป็นเมืองแล้วล่ะครับผม ข้างหน้าก็คือยิมที่สามนะฮะ ทะเลสาบโรสโรเซโครฟนะฮะมันเป็นอะไรสถานที่เยี่ยมมากๆสำหรับคุณและก็โปเกมอนของคุณที่จะพักผ่อนนะฮะ แล้วก็มันอาจจะทำให้สีผิวของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนกลายเป็นสีผิวสีแทนได้ ผิวสีแทนก็คือพวกผิวไม่ขาวไม่ดำจนเกินไปนะครับเป็นผิวกำลังดีนะฮะ อ่าโรซี่โครฟบีชออกมาปุ๊บก็เจอไอ้เจ๊กเลยฮะไอ้เจ๊กมันยังไม่ได้ไปไหนครับเพิ่งออก gate มาก็เจอไอ้เจ๊กเลย เฮ้ BlackCAT ฉันเพิ่งวิ่งมาแต่ก็เจอใครสักคนที่ออกมาจาก gate นี้ เขาเนี่ยดูเหมือนทีมอีคิปเลย แกว่าใครเป็นพวกอันธพาลฮะ ที่นี่คือสถานที่ทำงานของทีมอีคิปรู้ไหม ฉันไม่สามารถปล่อยให้พวกแกทั้งสองคนผ่านจากจุดนี้ไปได้ แกลองมองไปดูรอบๆสิ แล้วก็กลับไปซะ ทำไมพวกโจรมาอยู่ที่นี่ในเวลาแห่งนี้ มันไม่ใช่เรื่องของพวกแก ฉันคิดว่าทีมอีคิปอะมันต้องมีแผนการที่ไม่ดีแน่ๆ พวกเราต้องหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แบ็คแคท ฉันจะต่อสู้เพื่อสกัดกั้นพวกมันไว้ คุณต้องไปหาแผนว่าจะทำอะไรต่อไปนะ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับทะเลโรเซนโครฟนะฮะ รู้สึกว่าเมืองที่นี่นะครับ จะโดนยึดโดยทีมอีคิปนะฮะ โอเค เราต้องมาตามสืบกันว่า part หน้านะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมนะครับ ตอนนี้นะฮะ ไอ้เจ๊ก็ต่อสู้เพื่อสกัดกั้นพวกทีมอีคิปนะฮะ เพื่อให้เราไปยังข้างหน้านะครับ โอเค ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม Goodbye